Hollywood Game Night Thailand สนับสนุนโดยกิฟฟารีนไฮยา Intensive Whitening Pre Serum สกอตเพียวเร่น้ำเบอร์รี่สกัดเข้มข้นผสมวิตามิน BSC Sesame Soy นมถั่วเหลืองผสมงาดำวุ้นมะพร้าว และเม็ดแมงลัก ครีมอาบน้ำโชกุบุสึสูตร Japanese Camellia
กลับมาแล้วครับผู้ชมครับ Hollywood Game Night Thailand ทุกวันอาทิตย์ 6:20 น.ทางช่อง 3 นะครับ เรื่องราวของการแข่งขันของเพื่อนๆ นี่เราเป็นเพื่อนกันหมดแล้ว รักเพื่อนเหลือเกิน ผมขอ 3 คำนิยามของคำว่าเพื่อนจากคุณแซกก่อน
ครับผม
ถ้าคำว่าเพื่อนคุณจะใช้ 3 คำนี้ว่าอะไรบ้างครับ
คืนตังกูคืนตังกู
คืนตังกู อันนี้เป็นความหมายที่ดีลึกซึ้ง
ผมก็มี3คำเหมือนกัน
3 คำที่คุณจะให้เพื่อนคุณคืออะไรครับ
ฝันไปเถอะฝันไปเถอะ
ฝันไปเถอะนะฮะอ่ะของคุณฮายครับ3 คำสำหรับเพื่อน
อยากหยิกฮิ
ของใครอ่ะของใคร
ป้านี่เขาไม่ได้ออน YouTube นะ
เขาเป็นคนระยองเว้ย
อ๋อนี่คำลงท้ายจ้าจ๋าอยากไปเที่ยว
ไปเที่ยวฮี
อ๋อไปกินข้าว
ไปกินข้าวฮี
ไปกินข้าวกับอะไร
ไปกินข้าวกับฮี แข่งเกมดีกว่า
แข่งเกมกันเลยครับเกมต่อจากนี้ไปนะครับสนับสนุนโดยบีเฟสต้านะครับผมนั่นคือใบระเบิด อยากจะบอกเหลือเกินนะครับว่าเกมนี้เนี่ยนะฮะวิธีการเล่นก็คือผมจะแบ่งเป็นหมวดหมู่มาให้พวกคุณ
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยนะครับคุณก็จะหยิบคำใบ้ตรงนี้ใบ้ให้ทีมคุณเองพอถูกปุ๊บคุณจะผลักโถนี้ไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งโถเนี้ยมันจะมีระบบแรนดอมที่จะระเบิดบึ้มขึ้นมาระเบิดฝั่งไหนฝั่งนั้นไม่ได้คะแนนเลยอีกฝั่งหนึ่งสะสมมา 3-4 คะแนนก็ได้ไปเต็มๆเพราะฉะนั้นอย่าให้โถอยู่ฝั่งเราใบ้เสร็จเรียบร้อยผลักออกใบ้เสร็จเรียบร้อยผลักกลับแล้วผมบอกเลยว่า บีเฟสต้าเนี่ยนะครับเขามี gift set มาให้หัวหน้าทีมทั้งสองท่านด้วยในวันนี้ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า gift set นั้นมีดีอย่างไรกันบ้างแต่แข่งขันกันก่อนเลยนะครับเชิญคุณบอลและคุณปูเจอกันครับไขว้เลยฮะ
โซ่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 
ผมจะทำเพื่อคุณ
ใส่แว่นมาเรียบร้อยนะครับเตรียมตัวใส่แว่นนะฮะหมวดของพวกคุณทั้งสองคือ สิ่งที่มีรหัส
สิ่งที่มีรหัส
สิ่งที่มีรหัสอะไรบ้างพร้อมเริ่มครับสิ่งที่มีรหัสมีอะไรบ้างเร็ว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 อะไรฮะอะไรฮะ
เวลาเราไปจับจ่ายใช้ซื้อของเป็น
บัตรเครดิต
ไม่ใช่ไม่รูดแล้วก็เซ็น
บัตรเครดิต
บัตรเครดิตถูกต้องโยนทิ้งไปผลักออกครับผลักผลักผลักไปผลักไป
ใช้ไปต่างประเทศใส่เสื้อผ้าก
ระเป๋า
กระเป๋าเดินทาง
กระเป๋าเดินทางถูกต้องดันไปอันนั้นมีรหัสครับมันล็อกได้
เร็วหยิบมาแล้ว
เดี๋ยวหยิบไม่ติด
เร็ว
มันเยอะแยะเจ๊จ๋า
เยอะแยะเยอะแยะ
เหมือนถ้าจะไปจ่ายเงิน
เช็คถูกต้องครับพักแล้ว
ชอบเวลาปูไว้อะ
เนี่ยเราทำอะไร
เกาะกำแพง
ทาสี
สีอะไร
ป้ายสี
สีอะไร
สีทนได้
ไม่ใช่ อันนี้ผมทำอะไรอยู่ทำอะไรอยู่ขึ้นลงสีทาอะไร เราอยู่ในอะไร
ทาบ้าน
ถูก
สีทาบ้านถูกต้อง มือยังโดนอยู่มือยังโดนอยู่ ตะกี้มือยังโดนอยู่ไม่เชื่อคุณผู้ชมดูภาพช้าของเราครับ ดูดิมือยังแตะอยู่เลยอ่ะดวงคนน่ะ
ใช่ มือแตะเห็นอยู่
ใช่เห็นอยู่
สองลูกตาทุกคนเห็นหมดเลย
ผมไม่ได้ฆ่าใครตาย ผมไม่ได้ฆ่าใครตายผมยอมเอาไปเลยครับ
หัวใจสำคัญของทีมนี้ เสร็จเรียบร้อยกำลังดันออกไปแต่มันบึ้มซะก่อนนะครับฝั่งนี้เอาไป3คะแนน
ขอโทษ
ตะกี้นี้ดันไปอีกนิดเดียวเท่านั้นเองถ้าหลุดมือเมื่อไหร่ปุ๊บอยู่ฝั่งนี้แล้วนะฮะนิดเดียวอ่ะ คู่ต่อไปของเราดีกว่าครับคุณเต๋าครับ คุณไก่สมพลครับคุณสองคน เป็นธรรมเนียมเราต้องกอดกันอย่าเลย
อย่าช่วงนี้อย่ากอด
อันนี้หมวดหมู่ของคุณทั้งสองคือชนิดของรถ
ชนิด
ของรถรถอะไรบ้างพร้อมแล้วเริ่มครับ
ชนิดของรถ นี่เลยทำอะไร
รถสุขาเคลื่อนที่
ไปเหม็นมากเรียก
รถสูบซ่วมรถสูบซ่วม
รถ
รถสูบ
ไม่ใช่สูบ
ดูดรถดูดซ่วม
ถูกต้องเก่งมาก
โอ้ ข้ามได้ไหมครับ
ได้ครับทิ้งเลยครับ
ไม่ใช่พี่อ๋อนี่เวลาไฟไหม้
รถดับเพลิง
โอ้ เร็วมาก
โอ้โหรถแบบหรูมากเขาไม่นั่งหลายๆคนฝรั่ง
รถลิมูซีน
ลิมูซีน
โอ้เวลาเขาเกี่ยวข้าวใช้รถอะไร
รถไถนารถแทรกเตอร์
รถแทรกเตอร์รถแทรกเตอร์
นี่เราโอ้ยสำล้อเรียกว่า
รถตุ๊กตุ๊ก
ตุ๊กตุ๊กถูกต้อง
เฮ้ยรถอะไรมีทั้ง BTS และ MRT
รถไฟฟ้า
โดนโอ้โห
อะไร
ระเบิดเลยตายตกใจหมดเลย
ตกใจหมดเลยระเบิดใกล้ด้วยได้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับนะฮะสุดท้ายมาระเบิดที่ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ได้ไป4คะแนน คนทำคะแนนมาแล้วครับคือคุณเต๋าคนเดียวเลยนะฮะตะกี้ได้ไป4คะแนนแล้วเอาละ
อะไรยังไม่ได้ทันดูเลยอะ
อะไร
สุดท้ายยังไม่ทันเปิดเลยว่าเป็นอะไร
มันบึ้มก่อนใช่ไหมฮะจังหวะแรนดอมไงมันไม่รู้มันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะฮะมาฮะคุณไฮครับคุณพร้อมไหม
พร้อมก็ได้
สู้
คุณเจอกับคุณแซคเลยฮะเอาละสองคนนี้
สู้เขาแซค
ยังไม่หมดเหรอข้อความยังไม่หมดเหรอ
มันเราเปลี่ยนหมวดเลยตะกี้ชนิดรถไปแล้วใช่ไหมต่อไปนะครับ หมวดมหรสพและการแสดง
โอ้
มีอะไรบ้าง
ง่ายหลาย
พร้อม เริ่มครับ
เฮ้ยอะไร ภาคกลางอะ
ลำตัดลิเก
อย่าเพิ่งดึง
มีลำมีลำลำลำ
ลำวน
ลำวนถูกต้อง
เฮ้ยมาต่อยฝั่งนู้นเขาดันมา
ที่เขาเต้น
ล้อกระทบไม้
ลำกระทบไม้
ล้อกระทบไม้ถูกต้องดันไปครับดันไป
ภาคใต้ภาคใต้
มโนรา
เอา
ลำวง
ฟ้อนฟ้อนชยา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 ระบำศรีวิชัยลิเก
ลิเกถูกต้องดัน มวยไทยมวยไทย มวยไทยดันไปเร็วเร็ว
ตีลังกา
กายกรรม
กายกรรมถูกต้อง
เร็ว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 เดี๋ยวมันระเบิด ไอ้ สิงโตโขน
โขนถูกต้อง
ตุ้งตุ้งตุ้งนิ้วนิ้วนิ้วสิงโตสิงโต ดันไปแล้ว
ทางนี้
นี่นะคนจะโกงนะ
โกงอ่ะ
นี่ตุ้ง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 อ่ะตุ้งตุ้งยังไม่มีใครตอบผลักไปแล้วอ่ะ ไม่มีใครตอบเลย
ตอบไปแล้ว เช็คเทปเช็ค
เช็คเทปเลย
เช็คเทป
ตอบสิงโต
เขาตอบแล้วสิงโตแล้วก็โชว์ไป
รี
เทปขอเทป
ช่วยไม่ได้นะครับฝั่งนี้เอาไป4คะแนน
เราตักเหรอ
เดี๋ยวนะ พี่ยังมาถามผมเหรออีกเหรอ นี่พี่ไม่รู้ตัวจริงๆเหรอ
โอเคก็ได้ ก็ได้ก็ได้
ก็ได้ก็ได้ก็ได้ คิดว่าทำบุญทำบุญ
ถือว่าให้เขาบ้างเพราะว่าเขาก็เหนื่อยทีนี้เขาเหนื่อยเอาละครับตอนนี้คุณกุ้งเจอคุณตั๊กบ้างครับเชิญ
โอ้ยไม่อยากแข่งเลยเกมนี้
สู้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 
แหมไม่เป็นไรเราตัวกลัวเลยเราอะ
ไปให้หมดวาวเลยอันเนี้ยเอาให้เต็มเลยเอาแบบ ปั๊มกระจายเลยนะเตรียมตัวนะครับหมวดของคุณทั้งสองคือสิ่งที่ม้วนได้อะไรบ้างที่ม้วนได้ พร้อม เริ่มครับไป
ที่เช็ดก้นเช็ดก้น
ทิชชู่
โอเค
อะไร
โย
อ่านให้ถูกสิ
ทิชชู่
ไม่ใช่ไอ้ที่กินอ่ะไอ้
ตะเกียบ
คนไอ้ที่กินญี่ปุ่น
ราเมง
ไม่ใช่
ซูชิ
ซูชิถูกต้องผักไปผักไปไอ้นี่อ่านซูชิเป็นทิชชู่
ใจเย็น
แปะแผลอะไรที่แปะไว้แปะแผล
พักก่อนพักก่อน
พักก่อนถูกต้องดันไป
ที่ใส่อยู่ใน
กางเกงใน
ผักไปผักไป
ใจเย็นใจเย็นเร็วตักเร็วเร็ว ใจเย็นใจเย็น
อ่ะ ม้วนขาวอ่ะม้วนขาว
กระดาษทิชชู่กระดาษทิชชู่กระดาษทิชชู่
ถูกแล้วผ่านไป
เอาเร็ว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 
ไวไว
ไอ้ที่ปั่นจักรยานแล้วมันที่มันหมุนนะที่
ล้อโซ่โซ่
ถูกต้องดันไป
ผลักไปดิ
ใจเย็นใจเย็นตักใจเย็นใจเย็น
โอ้ย
หน้าต่างแล้วมีอะไร
ผ้าม่าน
ม่านถูกต้องดันไป
เร็ว
เร็วเร็ว
เร็วว้าว อยากเข้าไปเล่นอย่างนี้บ้างจังเลย
ไอ้เลว
ทีมคุณปูได้ไป3คะแนน
พี่วิลลี่ครับ
ครับ
ผมขอหยุดแค่นี้ได้ไหม เอาจริงๆให้ผมไปนั่งตรงไหนก็ได้ ผมไม่ไหวแล้วจริง
ทำไมอ่ะ
ทิชชู่ คือจริงๆคือซูชิ อะไรที่ใช้ก้นเอาซูชิใช้ก้นแล้วครับท่าน
ซูชิใช่ไหมมันอ่านชิชูชิชูอ๋อชิชู
ซูชิ
ชูชิชิชูอ๋อมันเลยเฮ้ยชิชูเว้ย แข่งกันไปนะฮะเรียกได้ว่าคะแนนนะฮะตอนนี้ตีเสมอมาแล้วนะครับ10-10
เหรอ
และอย่างที่บอกไว้แล้วนะครับว่าวันนี้นะครับทางบีเฟสต้านะครับเขาใจดีเขามี gift set มาแจกนะครับสำหรับหัวหน้าทีมทั้งสองคนด้วยเชิญออกมาครับหัวหน้าทีมมาเชิญตรงนี้เลย นี่ ขอมอบนะครับผมผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดเครื่องสำอางบีเฟสต้านะครับให้ใช้ทำความสะอาดผิวหน้าให้สะอาดคุณผู้ชมแล้วก็มีหลายสูตรด้วยนะครับให้เลือกใช้ได้นะครับแล้วแต่สภาพผิวของแต่ละคนนะฮะน่าจะได้ใสแบบสาวๆญี่ปุ่นนะครับเอาไปเลยยินดีด้วยครับ
รับไหมฮะ
เชิญเชิญเชิญ รับไปแล้ว
รับไปแล้วแล้วก็จะขอมอบซูชิไม่ใช่ก้น
<laughs> นี่เอาละช่วงหน้าครับมาถึงปุ๊บเราจะกลับมาและเรามาตอบมาเป็นตับต้องใช้สมองต้องใช้รอยหยักของสมอง
ใช้อะไรนะฮะ
ใช้สมอง
เกมต่อไปต้องใช้สมอง
ต้องใช้สมองครับคุณบอลครับ
แซกกุ้งครับเป็นเพื่อนกันมากี่ปีแล้ว
2 ปีครับ
เลิกคบกันเถอะเชื่อพี่
เฉลี่ยแล้วเนี่ยนะครับบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยนะครับเขาตอบกันได้ประมาณสัก9 รอบ คนละประมาณสัก 7-8 คำอะไรอย่างเงี้ยผมว่าพวกคุณได้มากกว่านั้น
ผมเคยทำไว้15 คำ
15 เลยนะครับเดี๋ยวกลับมาดูครับ15หรือไม่ครับสักครู่เดียว
เกมใบ้ระเบิดนะคะแหมพี่ฮายอภพรนี่แกสมเป็นตัวแม่จริงๆทุกครั้งที่แกทายมาเนี่ยแบบโอ้ยท่าทางออกเล่นใหญ่มากทุกอย่างใหญ่มากแต่แบบความที่อยากให้เราชนะพอคำสุดท้ายเปิดปุ๊บอ่านปั๊บยังไม่ทันทายมือผลักไปแล้วจ้า ก็เลยนั่นแหละค่ะไม่เป็นไรแต่ก็สู้ไปสำหรับเกมต่อไปค่ะ